พูดคุยกับแอดมินอ่ะราวันเริ่มค่ะ ยกที่หนึ่งอ้าว อ้าว อ้าวอ้าว ตีเออตีเลยอันเออ เออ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  น้องอันสู้สู้ เออ ไม่เป็นไรลูกเออ ครั้งแรกของจิงโจ้แดงเออ เออ อันจัดการลูกเออ เออ เอออันตัวเออ อันเดินไปเลยเดินอันเดินเออเออตี ตีเออเออ เออ ว้าวว้าวเดินอันใส่เลยลูกใส่เลย เดินเข้าไปอันใส่ เออ ตายกองสันกองสันแอดมินขอโทษค่ะแอดมินขอโทษ นัดนี้นะคะเป็นนัดแรกของจิงโจ้แดงเรานะแต่เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทุกคนคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่น้องมีนะคะยังไงค่ะขอหัวใจรัวๆเลยค่ะตอนนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้กับจิงโจ้แดงของเราด้วยนะเราอยู่มุมแดงนะทุกคนวันนี้เนี่ยอ่ะหมดยกแรกค่ะ เริ่ม เอออัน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 สู้ๆลูก เดินเลยลูกอ้าวอ้าว ธรรมดาไม่เป็นนะคะขอโทษค่ะธรรมดาไม่เป็นค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว เออ อันนี้ค่ะดูครูของเราครูของเราค่ะ จิงโจ้แดงบุกลูกเดินเอาตายตายตายแอดมินขอโทษทุกคนแอดมินขอโทษ เออหลบได้ด้วยเป็นไงล่ะ เออเออสองมันสองมัน สวัสดีค่ะคุณเสาวลีค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะที่ส่งให้จิงโจ้แดงนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องนะยังไงอยากได้กำลังใจค่ะส่งหัวใจรัวๆให้หน่อยค่ะ เดินไปลูกเดินอันนั้นเดินเลยลูกเดินเออเออเออ เออ อันตีมันตีสองตีเขาตีเขา อันตี สวัสดีค่ะพี่แป๊ะ
Round three.
อ้าวอ้าวโอ้ย อ้าว อ้าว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  อ้าว อ้าวอ้าว ฟันศอกเลยลูกเดินเข้าไปใส่ศอกเลยลูก น้องอันใส่เลยลูกเดินใส่เลยใส่เลยเอออันตี เอาอีกลูกเดินไปเลย อย่าหยุดอันใส่เลยลูก เออ อันตีเขาตี ตี อันตี แยกก่อนแยกก่อน หมดยกที่สาม
ยกที่สี่
หายใจแบบ ล้นมากอ่ะราวโฟเริ่ม อ้าวอ้าว อันเดินเข้าไปลูก เออ ตีตีอันตี อันใจเย็นลูก ค่อยๆเออใส่เลย อันตี เดินเข้าไปลูกเดินเข้าไป เดินลูกเดิน อันเดินไปลูก ใส่เลยอันตี น้องอันเดินลูก ใส่ไปอันเข้าไปอีกลูก
And the round four หมดยกที่สี่
ที่ห้าไป
ยกสุดท้าย
ดูมวยกันต่อ
Final round round five
อันอันเดินลูกเดินเดินเดินเข้าไป อันเดินลูกเดินเดิน อันเดินเข้าไปลูกเดินอัน น้องอันเดินเข้าไปลูก อันเดินไปลูกเดินเข้าไป อันตี เออ อันอันเดินเข้าไปลูกอันเดิน น้องอัน ต่อยมาอัน น้องอันเดินลูกอย่าถอย น้องอันเดินเข้าไป อันเดินเข้าไปลูกเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินอัน อันต่อยมันน้องอัน
And the final round and the round five
ขอหัวใจหน่อยค่ะ
หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย
น้องทำดีมากๆแล้วค่ะทุกท่านค่ะสำหรับครั้งแรกของน้องอั๋นเนาะจิงโจ้แดง
Ladies and gentlemen, uh, for the winner in the blue corner, เพชรสายทาน
สำหรับครั้งแรกของน้องนะคะก็เอาใจเสียงเชียร์ทั้งสนามได้นะคะถือว่ายอดเยี่ยมแล้วค่ะ ท่านผู้บริหารของเราค่ะคุณพาคินค่ะไปรอรับถึงข้างเวทีเลยทีเดียวนะคะ